สวัสดีครับ ผมวาริวัฒนรุกนะครับ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ชอวอแฮนดิคราฟผลิตภัณฑ์ชอวอแฮนดิคราฟนี่ก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แรกเริ่มเดิมทีนี้ผมก็เริ่มต้นมากับจากตัวผมเองนะครับ มีประสบการณ์ด้านงานด้านศิลปะ แล้วก็มีเพื่อนซึ่งทำเซรามิกอยู่ที่จังหวัดลำปาง ได้ชักชวนมาให้ทำตัวผลิตภัณฑ์สำหรับผลิตภัณฑ์ชอวอแฮนดิคราฟนี้เริ่มทดลองที่โรงงานของเพื่อนผมเนี่ยครับ และหลังจากนั้นก็เริ่มทดลองส่งงานที่ได้ทำเข้าไปประกวดในงานเซรามิกแฟร์และงานเซรามิกแห่งประเทศไทย ผลปรากฏว่าได้รับรางวัลมา ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมนำผลิตภัณฑ์นั้นมาพัฒนา develop เป็นสินค้าจริงขึ้นมา และทดลองจัดจำหน่าย พอผลิตภัณฑ์สามารถจำหน่ายได้ดีกรมส่งเสริมการส่งออกได้จัดงานที่ศูนย์เศรษฐกิจ ผมก็นำผลิตภัณฑ์ไปแสดงในงาน ก็ได้รับการต้อนรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีมาก และต่อมาผมก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเรื่อยๆทำมาต่อเนื่องอย่างยาวนาน งานส่วนใหญ่ก็จะออกมาในแนวศิลปะผสมผสานกับฟังก์ชันในการใช้ประโยชน์ใช้สอย สร้างมูลค่าทางด้านอารมณ์และจิตใจ และทำให้ผู้ใช้ดูมีรสนิยม สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอเชิญชวนให้มาชมงาน Lampang Virtual Trade Show ของจังหวัดลำปางนะครับ จะได้พบกับของดีๆ ของเด่นๆ ของแปลกๆ ของจังหวัดลำปาง โดยจะเริ่มงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ อย่าลืมนะครับ เข้ามาชมกันให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ